ที่เขาไม่บอกเรา3เรื่อง นะคะที่เราต้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ มุมตรงนี้เราก็มาหามุมสงบสงบสักนิดหนึ่งนะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาบอกเนาะ อย่างแน่นอนเนาะใครชอบหนุ่มชาวต่างชาติมันก็เป็นสเปคนะไม่จำเป็นว่า ทุกคนในโลกนี้จะชอบชาวต่างชาติเอาแค่บางคนนะแล้วเราก็ พูดใน เรียกว่าอะไรความคิดเห็นส่วนตัวนะใครเห็นต่างก็ลงคอมเมนต์นะคะเราไม่ได้เหมารวมนะ เราเอาแค่ บางคนเนาะวันนี้เราจะมาบอกว่า ความลับที่ผู้ชายไม่ยอมบอกเราอุ้ย นะ มันมีอะไรบ้างเนาะเรารู้แหละว่า เขาจะไม่บอกเราอย่างแน่นอนเนาะ เพราะทุกคนก็ไม่รู้หรอกการคบกันครั้งแรกเนาะใครโชคดีก็ถือว่าโชคดีคบกันเร็วแต่งงานแล้วอยู่ยืดก็โชคดีแต่ใครที่ เรียกว่ากำลังจะมองหาหนุ่ม สามีชาวต่างชาตินะคุณต้องระวังอันนี้ถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะพลาดนะเพราะว่าผู้ชายเขาจะไม่บอกเราหนึ่ง สภาพเรียกว่าอะไรนะเขาจะเรียกว่า ปัญหาด้านสุขภาพจิตนั่น นะคะปัญหาด้านสุขภาพจิตคืออะไร เราต้องสังเกตนะอันนี้คือสำคัญมากใครที่กินยาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย บางคนเขาจะมีเหมือนเป็นโรคส่วนตัวเนาะจะบอกว่าเป็นโรคสองใบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าอย่างไรแต่ว่าเขาต้องมีการกินยาเหมือนบางคนมีสองอารมณ์อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัญหาด้านสุขภาพ นะคะบางคนเขาก็ จะบอกให้ว่าไม่มีใครเขามาบอกคบกันปี2ปีบางครั้งอาจจะไม่รู้ด้วยเราต้องสังเกตเนาะเพราะอยู่ๆเขาจะบอกเธอฉันมีสุขภาพเป็นโรค ด้านสุขภาพจิตนะฉันต้องกินยาตลอดถ้าไม่กินยาแล้วฉันมีอารมณ์สองอารมณ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันตรายสุดขีดคุณอันนี้คือความลับของเขาเขาจะไม่บอกคุณอย่างแน่นอนอันที่สองอุ๊ยอันที่สองคืออะไรเดี๋ยวก่อนนะขอ อ๋ออันที่สองก็คือ เรื่องการศึกษา ใครล่ะ มาคบคุณครั้งแรกบอกโอ้เธอฉันจบ ที่นี่นะจบป.9 ฉันจบอนุปริญญาฉันจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าที่ประเทศของเขา มีไหมใครที่คบกันแรกๆแล้วบอกว่า จบการศึกษาอะไรมีไหมคะ อุ๊ย ไม่มีนะเพราะฉะนั้น มันเป็นความลับแล้วก็ มันลับไปจนตายเราไม่สามารถรู้ได้นะจนกว่า เรา จะได้มาใช้ชีวิต เราจะรู้ได้อย่างไร เพราะว่าบางทีก็จนเรานะตั้งแต่ตอนนู้น จนถึงทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าสามีจบเขาเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรอะถ้าเรียกเป็น เมืองไทยน่าจะเป็น ปริญญาตรีแบบจบแบบขั้นพื้นฐานไม่สูงไม่ต่ำเนาะ ก็เขาจะมีแบบถ้าทำงานก็จะทำงานแบบสายอาชีพตรง นะคะก็เขาก็จะมีถ้าเรียนสายอาชีพตรงเขาก็จะมีเหมือนเป็นค่าวิชาชีพที่ได้เงินเพิ่มขึ้น อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเหมือนคนเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่ เขาจะไม่บอกเราหรอกว่าเขาจบการศึกษาอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ เรียกว่าต้องลุ้นเอาอะใครเจอคนดีไม่ว่าเขาจะจบการศึกษาอะไรคุณก็จะเรียกว่าช่วยกัน ไปให้ถึงฝั่งถึงจุดหมายได้เนาะแล้วข้อที่3ความลับที่เขาจะไม่บอกเราก็คือ เงินเก็บเอ้าคุณรู้ไหมล่ะคบกันตอนแรกเขาจะบอกเธอฉันมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านพันล้าน ไม่มีนะเขาไม่บอกนะเราก็ ดูรวมๆเราก็คิดเอาเอง นะคะอันนี้พูดถึงผู้ชายที่เขาไม่บอกแต่ถ้าใครที่ได้คนที่ไม่โกหกแล้วเขาก็บอกทุกอย่างเนี่ยอันนี้ก็ คุณโชคดีมากค่ะ นะเราว่าน้อยคนนะที่ เขาจะมาบอกเราเนาะเพราะฉะนั้น3สิ่งเนี่ยเป็นความลับของผู้ชาย ที่เขาจะไม่บอกเรา นะคะ เฉพาะบางคนนะบางคนที่เขาได้แบบดีเขาบอกทุกสิ่งอย่างอันนั้นเราก็ดีใจด้วยนะ เนาะไม่ต้องมาคอมเมนต์นะเพราะเราไม่เหมารวมนะ เราแค่พูดให้คุณคิดถ้าคุณได้ประโยชน์คุณก็ รับฟังแล้วก็เก็บเอาไว้แต่ถ้าคุณไม่ได้ประโยชน์หรือคุณไม่ชอบก็ ไปหา แนวทางที่เราชอบแล้วฟังแล้วรู้สึกแบบดีกับชีวิตของเราแล้วได้ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เป็น ข้อเตือนสติอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็ไปลองหาสิ่งที่คุณชอบนะอันนี้เราก็จะ มาแชร์เพราะบางคนนะไม่ใช่ว่า เขาจะรู้นะบางคนเขาก็ไม่ได้รู้นะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรา เรียกว่าพูดแล้วมีประโยชน์กับคนอื่นเราก็อยากจะมานำเสนอแล้วก็ให้ได้ระมัดระวัง ในการที่จะมามีแฟนชาวต่างชาติหรือการที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะไม่จำเป็นต้อง สามีเราก็ได้อาจจะหัวหน้างานถ้าคุณรู้ว่าเขากินยาหรือเขาเป็นปัญหาด้านสุขภาพเราก็จะได้เตรียมตัวระมัดระวังนะไม่จำเป็นต้อง มาหาแฟนชาวต่างชาตินะเดี๋ยวบางคนก็จะมาคอมเมนต์อุ้ยใครจะอยากได้แฟนชาวต่างชาติ คนอื่นเขาก็บอกฉันเยอะแยะไม่เห็นจะมีความลับอันนั้นมันก็เป็นแค่บางคนอันนี้เราก็ มาพูดรวมๆให้ระวังเอาไว้ ให้หัดสังเกตนะคะ เวลาหาแฟนชาวต่างชาติไม่รู้ภาษาเราต้องสังเกต เนาะก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบสั้นๆเราจะไม่ยาวมากเนาะก็สรุปว่าความลับของผู้ชาย ความลับของหนุ่มในต่างแดนที่เขาไม่บอกเรา3เรื่อง นะคะ ที่เราต้องสังเกตเองนะเขาจะไม่มีทางบอกอาจจะ ได้ตายไปกับความลับ แต่ถ้าอันที่หนึ่งเขาบอกว่าเขามีปัญหาด้านสุขภาพ เราต้องให้โอกาสเขานะบางทีเรามาแล้วไงอยู่กับเขาแล้วอะ เหมือนคนแบบต้องกินยาไม่งั้นเป็นสองอารมณ์อาจจะอาละวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราช่วยเขาด้วยการที่เราก็ให้เขากินยาเป็นประจำแล้วก็ เรียกว่าพูดสิ่งดีๆให้เขารู้สึกดี ไม่ให้เขาโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็สามารถช่วยได้อันที่สอง ก็คือการศึกษาเราก็ช่วยไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเขาเป็นคนดีไม่ว่าเขาจะเรียนสูงแค่ไหน ถ้าเขามีนิสัยที่ดีเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยกันยืดเนาะ อันที่สามเขามีเงินเก็บไหมอันนี้เราไม่รู้หรอกเราก็ไม่ช่วยกันหา ช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากิน เนาะเพราะว่าบางคนไม่มีเงินเก็บแต่ไปเที่ยวเมืองไทยนี่อยากจะได้เหลือเกินค่าสินสอดแพงๆ ต้องมีบ้านมีรถมีทองเนี่ย ผู้ชายเขารักเราจริงเขาอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินที่เมืองนอกแล้วมาแต่งเรา แล้วก็มาให้ฝันที่เลิศเลอว่าจะมีบ้านมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาอยู่กับเขาแล้ว ช่วยทำงานสิคะช่วยกันใช้หนี้ นะ อันนี้ก็มีนะต้องระวังเพราะฉะนั้นใครรู้เยอะ ใครดูเยอะคุณก็จะได้เปรียบแล้วก็คุณจะมีชีวิตคู่ที่เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินเนาะแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ชีวิตคู่คุณจะยาวไกลเนาะแต่ว่าอย่างแน่นอน หนึ่งสิ่งคุณต้องถามตัวเองให้ดีๆนะถามใจตัวเองให้ดีๆนะก่อนที่จะจบย้ำ มาต่างประเทศเพราะอะไร จะมา ปรนนิบัติพัดวีดูแล หรือจะมาใช้ชีวิตคู่ สองอย่างนี้คุณเลือกให้ได้ก่อน นะคะเราก็เรียกว่า เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้หญิงที่จะมาใช้ชีวิตจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนี่ย นะคะ เราก็อยากให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดินเอกสารเรื่องดูใจกันเรื่องให้อภัยเรื่อง จะไปต่อหรือพอแค่นี้อันนี้ก็สามารถที่จะให้คุณ เป็นไอเดียสำหรับการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างสำหรับคลิปนี้ใครชอบแล้วก็คิดว่า มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย Tschüss, auf Wiedersehen. ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะแล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.